สวัสดีครับ พบกับพวกเราพ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยว ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ นี่ตอนนี้เช้าเราออกจากที่พักมาตั้งแต่ตีห้าเลยนะฮะเพื่อที่จะขึ้นไปที่ยอดเขาพะเนินทุ่งนะครับซึ่งอยู่ข้างบนของอุทยานนี้นะครับ เราเดินทางออกมาตอนนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเราก็มาถึงที่ แคมป์บ้านกลางละอากาศเช้านี้หมอกดีครับที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนี่อากาศดีมาก นั่งกระบะท้ายมานี่ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับเนี่ยมาอย่างนี้เลย หนาวเลยครับสั่นเลย เพราะว่าลมเย็นมาก แล้วก็หมอกเต็มเลยสองข้างทางที่ผ่านมานะครับ ก็เราก็หวังกันว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปที่ พะเนินทุ่งกันเนี่ย กิ่งไม้ตีหัว เราว่าเราจะไปดูทะเลหมอกกันข้างบนนะครับ เราก็ภาวนาขอให้เจออย่างนั้นนะครับ เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันก่อน ก็เดี๋ยวดูว่าเราจะทันกันตรงไหน คิดว่าถ้าบนพะเนินทุ่งคงไม่ทันอ่ะพระอาทิตย์คงขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีจุดชมวิวระหว่างทาง เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศยามเช้าอันสดใสของอุทยานชาติแก่งกระจานกันครับ
ก็หมดเส้นทางแบบสบายๆแล้วนะ เมื่อกี้จากแคมป์บ้านกลางขึ้นมาก็ยังเป็นทางปูนอยู่ ตอนนี้ก็คือจะเป็นทางดินลูกรังละใครจะขึ้นพะเนินทุ่งเนี่ย ไม่แนะนำที่จะเอารถส่วนตัวขึ้นมา เพราะเส้นทางมันจะค่อนข้างวิบากนิดนึง คิดว่าถ้าเกิดเราใช้บริการของชุมชนเนี่ยจะมีความชำนาญในเส้นทางมากกว่าเรานะคะ ก็น่าจะมีความปลอดภัยมากกว่า จะมีการกำหนดราคาที่เป็นมาตรฐานจากทางอุทยานว่ารถที่ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นราคาเดียวกันเลย หนึ่งพันแปดร้อย บาท ก็จะเป็น ก็จะเป็นราคาเหมานะคะ ก็จะนั่งได้ไม่เกิน แปด คน แต่ถ้าเกิดใครมา สิบ คน ก็จะ ก็สูงสุดได้ไม่เกิน สิบ คนแหละ ก็จะราคาอยู่ที่ สองพัน บาท ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งวัน ก็จะออกจากที่พักตั้งแต่ประมาณช่วงตีห้า รถนี่เขาจะไปรับที่พักมาเลยนะคะ ข้างบนเขาก็จะมีลานกางเต็นท์ถ้าเกิดใครอยากจะไป นอนชิลนอนชมบรรยากาศนี่นั่งไปนั่งมาก็เอาหัวโยกหัวคอน แล้วก็ จะมาชมวิวก็ต้องระวังหัวไว้เพราะบางทีมันก็จะมีต้นมงต้นไม้อะไรมา ตอนนี้เราก็ยังได้ยินเสียงนกอยู่ เส้นทางมันมันวิ่งได้ไม่เร็วอ่ะ มันวิ่งได้ช้าหลดถ้าเกิดใครที่จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นข้างบนต้องต้องไปนอนต้องไปนอนค้างจากตรงนี้เนี่ยขนาดเราออกมาตีห้าเนี่ยยังยังไม่ทันเลย เพราะว่ามันใช้ใช้เวลามาก
มันก็ เมื่อกี้นี้ก็นึกว่าจะตั้งหลัก พุ่งขึ้นเนินที่ เผื่อว่าขึ้นเนินชันนะนะก็เลยจอดตั้งหลักเปล่าหรอกที่ไหนได้ถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นครับเมื่อกี้ก็คือเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่ง นะครับก็ได้ถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นกันตรงนั้นนะครับประมาณหกโมงกว่าแล้ว ผืนป่าเราก็สว่างแล้วนะครับมองเห็นถนนหนทางได้ชัดเจนขึ้น เมื่อวานที่เรามาพักกันที่บริเวณที่ใกล้อ่างเก็บน้ำแก่งกระจานนี่เราจะพอดีจะได้ได้ยินเสียงฟ้าร้องได้ยินเสียงมองมาทางป่าเนี่ยเมฆมันครึ้มมากเลยแสดงว่ามันมีฝน ความสมบูรณ์ของป่าของอะไรพวกนี้ มันจะค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์มีความชุ่มชื้นมันทำให้เกิดมีฝนตกได้ชุก กว่าบริเวณที่อื่นนะครับ อ่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรามาชมจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับ
แต่พระอาทิตย์ขึ้นก็คือเราสามารถมาชมตรงนี้ถ้าเกิดเราเดินทางมาเราต้องวางเวลาให้มาถึงตรงนี้ประมาณสัก หกโมงไม่เกินหกโมงสิบห้านาทีพระอาทิตย์จะเริ่มขึ้นม่านเขาขึ้นมาจะสวย
เราไป
ครับไปกันต่อ
หัวหัว
อันนี้เมื่อกี้เสียงชะนีอันนี้เสียงข้างแว่น
นี่ไงคำแว่น
ข้าง
ร้องตามเสียงชะนีไงเสียงชะนีมันร้องผัวผัวผัวเลยร้องตามไม่น่าล่ะถึงชอบเอา ผู้หญิงไปเปรียบเทียบกับชะนีร้องตามผัว
เออ
เสียงนกอะไรอ่ะ
ไม่รู้นกอะไร
นกกกป่ะที่เขาบอก
อ่ามันจะมีที่บนนี้จะมีนกกกอยู่ที่เขาบอกว่า จะคอยมาต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาบนจุดชมวิวพะเนินทุ่งนะครับ ตอนนี้ยังได้ยินแต่เสียง วันนี้คนเยอะ <laughs> บรรยากาศค่อนข้างจะคลึกครื้นกันทีเดียวนะครับ บนยอดเขาแห่งนี้ อากาศดีมาก สูดไว้เยอะครับ อากาศเย็นสบายไม่ร้อนเลย หนาวด้วยซ้ำ
เนี่ยครับเราจะเห็นร่องรอยเล็บร่องรอยเขี้ยวฟันเขาหมีที่เป็นลักษณะแบบนี้ที่ชอบขึ้นต้นไม้หาหาอาหารอาหาน้ำผึ้งหาอะไรตามต้นไม้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เราเรียกมันว่าหมีหมาหรือหมีคน
อ๋อมี
เพราะเขาสามารถที่จะยืนสองขาได้ใช่ครับแล้วลักษณะ
อ่า
รูปร่างของเขาเนี่ยมันจะปาดเปรียว มีขนที่สั้นเกรียนนะครับสามารถยืนสองขาได้และที่สำคัญก็คือเราต้องดูสังเกต
ใช่
mark ที่คอ
จะเป็นตัวยู
ถ้าเป็นหมีหมาจะเป็นรูปตัวยูนะครับ
ตัวยู
แต่ถ้าหมีควายเนี่ยขนเขาจะปุยแล้วตัวจะใหญ่แล้วก็สัญลักษณ์ตรงคอจะเป็นรูปตัววี
มีไฟเป็นตัว อ่า ตัววี
เราได้ยินเสียงนกกกน่าจะอยู่แถวๆที่เราจอดรถนะครับ
อ๋อ
อืม ครับ แล้วส่วนใหญ่นั้นเขาจะตั้งชื่อพวกนกพวกผีเสื้อพวกอะไรพวกนี้ให้มันพ้องกับ
เสียง
กับเสียงหรือไม่ก็สีครับพยายามครับ
คือคือสีลักษณะเด่น
เขาจะพยายามตั้งให้มันเรียกง่ายๆ อันนี้นกกกนี่ก็คืออยู่ในกลุ่มของนกเงือก
ตรงนี้เย็นกว่าข้างบนเนาะข้างบนแดด
ครับ นกเงือกที่แก่งกระจานก็สามารถพบเห็นได้ได้ได้หลายชนิดนะครับไม่ต่ำกว่าห้าหกชนิดเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่เพราะอย่างเขาใหญ่ไม่เห็นแค่สี่เองมั้ง
ครับ
อืม
เนี่ยถือว่าโชคดีแก่งกระจานป่าคือฝั่งด้านตะวันตกที่เรานั่งมองที่เรายืนมองอขอบเมฆไปทางด้านเขาสูงๆหลังป้ายที่บอกว่าพะเนินทุ่งนะครับ
อ่า
ป่าแถบนั้นน่ะจะเป็นป่าพื้นเดียวกับประเทศเพื่อนบ้านเลยก็คือประเทศพม่า
พพม่า
ครับเพราะฉะนั้นความความความหลากหลายเนี่ยครับของสัตว์ป่าเนี่ยมันก็จะสามารถข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมา เราก็มีโอกาสได้พบเห็นอย่างเร็วอย่างเมื่อล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็มีข่าวดีก็คือแก่งกระจานอ่ะก่อนหน้านี้เคยพบเห็นเสือโคร่งแค่สองตัวแต่ณปัจจุบันเนี่ยเราพบเห็นตัวใหม่ที่เขาอพยพเข้ามาแล้ว
อ่า
ครับสามารถถ่ายรูปได้จากกล้อง Camera Trap ที่เราวางถ่าย
ได้ครับก็มีมีความหวังละคราวที่แล้วพาเมียไป
ครับ
ไปเที่ยวบึงบรเพชรไม่สำเร็จฮะเดี๋ยวรอบนี้จะพามาแก่งกระจาน <laughs> เดี๋ยวมากางเต็นท์แก่งกระจานซะหน่อย
ครับ โซนบ้านกลางก็จะพบเห็นพวกเสือดาวเสือดำกันบ่อยนะครับครับ
อ่าใช่ที่เห็นในมีข่าว
ครับครับ
บางทีออกมาตรงริมถนนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ไปเราไปตามเสียงนกกกกัน มาที่ จุดชมวิวเขาพะเนินทุ่งวิวสวยมากครับแต่ก็คือผิดหวังนิดนึงตรงที่ว่ามันไม่มีหมอกนะฮะแต่เราก็ได้ชมทะเลหมอกตรงจุดชมวิวของกมยี่สิบสองแล้วก็จุดชมวิวต่างๆระหว่างทางมาแล้ว บรรยากาศอากาศดีมากลมเย็นสบายนะครับ แล้วก็จุดข้างบนเนี้ยก็จะมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับก็มีบริการอาหารและเครื่องดื่มด้วยนะฮะแล้วก็ ที่อยู่ข้างหลังผมนี้ ขึ้นมาไม่ผิดหวัง เจ้าถิ่นของที่นี่นะครับค่างแว่นถิ่นใต้
อุ๊ย
อยู่ที่ต้นไม้ข้างหลังนี่เองนี่
นี่มันกระโดดไปแล้วมันกระโดด
นั่นแหละมันกระโดดไปแล้วอยู่ข้างหลังผมเนี่ยแหละครับ
นั่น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 ปีนอยู่นั่น
อยู่นั่นฮะน่ะเป็น เป็นค่างแว่นที่เป็นสัตว์ประจำถิ่นของที่นี่เลยนะครับที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน นะครับก็ มันก็ออกมาหากินนะครับแล้วก็เหมือนเสมือนกับมาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ <laughs> ให้เราได้ชมวิถี ชีวิตของสัตว์ป่าที่อยู่ตามธรรมชาติครับ ก็รอเวลาที่จะลงจากพะเนินทุ่งกันแล้วนะครับ จุดชมวิวเขาพะเนินทุ่งเนี่ยทางขึ้นลงก็จะเป็นทางเขาที่มีความลาดชันค่อนข้างสูง ทางอุทยานก็เลยได้จัดเวลานะครับในการขึ้นและลง ช่วงเช้าเนี่ยก็จะขึ้นกันได้ตั้งแต่เวลาตีห้าถึงแปดโมงเช้านะครับ แล้วก็จะปล่อยให้ลงกันในช่วงเก้าโมงจนถึงสิบเอ็ดโมงครึ่ง แล้วก็จะอีกทีก็เป็นช่วงบ่าย ช่วงบ่ายก็จะเริ่มต้นตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสาม แล้วก็หลังบ่ายสามขึ้นไปก็จะเป็นเวลาลงนะครับ เพื่อเพราะว่าทางขึ้นเขาเนี่ยจะค่อนข้างชันและแคบ มันก็จะลำบากในการสวนกันนะครับ ก็เลยต้องจัดเวลาอย่างนี้เพื่อความสะดวก ก็คือถ้าส่วนใหญ่ถ้าขึ้นมาเที่ยวแบบ one day trip ก็จะขึ้นมากันในช่วงเช้า แล้วก็เก้าโมงเราก็ลงกันช่วงสายๆนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าแล้วเราขึ้นถ้าเป็นช่วงบ่ายเนี่ยก็คือจะขึ้นมาเพื่อที่จะมาแคมปิ้งค้างคืนกันบนเขาพะเนินทุ่งแห่งนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มีความ หนาแน่นจนเกินไปนัก ก็ทางอุทยานก็จะมีจำกัด limit คนด้วยในการขึ้นหรือในการเข้าพัก ค้างคืนบนพะเนินทุ่งในแต่ละวันครับ นะครับ ก็เดี๋ยวตรงเส้นทางตรงนี้เรา ก็เป็นเส้นทางลงเขาไป ขึ้นสลับลงขึ้นสลับลงแต่ก็จะเป็นทางลงก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเราจะลงไปข้างล่างกัน เดี๋ยวตรงข้างล่างเราจะมีแวะตรงจุดที่เป็นโป่งผีเสื้อนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแวะไปชมผีเสื้อกันว่าวันนี้ผีเสื้อจะลงโป่งกันฝูงใหญ่สักแค่ไหนนะครับ ไปตามชมกันครับ กำลังจะลงกันแล้วนะครับ ตอนนี้ รถกำลังวิ่ง ด้วยความนุ่มนวล
นุ่มนวลมากเลยค่ะ
ทางลงเขาราบเรียบ เหมือนปุยนุ่น โอ้ย ทาง ปูด้วยกลีบกุหลาบ โอ้ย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 ไป โอ้ย เสร็จสิ้นภารกิจกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการพิชิตยอดเขาพะเนินทุ่งนะครับ ที่เราขึ้นกันตั้งแต่ออกมาตั้งตีห้านะไปถึงพะเนินทุ่งประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ ใช้เวลาสองชั่วโมง แล้วนี่ก็กี้เราก็ลงมาขากลับเราก็แวะกันที่แคมป์บ้านกลางเพื่อที่จะทำธุระส่วนตัวแล้วก็ไม่ลืมที่จะประทับตาอุทยานด้วย เพราะเรามีพาสปอร์ตอุทยานอยู่นะครับ ก็ประทับไว้เป็นที่ระลึกสำหรับการมาในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับที่พักละเพื่อที่จะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้สดชื่นนะครับ เพราะว่านี้อากาศร้อนมากสำหรับข้างล่างนะฮะก็พ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยว ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้นะฮะสำหรับบรรยากาศสวยๆจากแก่งกระจานนะครับ บ๊ายบาย
บาย
ข้างแว่นติดใต้